เอาละครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่กับสี่สาวสวยนะครับสี่สาวแซ่บเวอร์
ไม่ใช
ไม่ใช่โซน
่
อ่ะ
แซ่บ
สี่สาวซนแซ่บ
อ๋อเหรอแล้วผมไปจำที่ไหนมาเนี่ย นะฮะ
ก่อนอื่นสวัสดีคุณท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ
ครับผ มอ่าก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกับสี่สาวนิดนึงนะครับว่ามีชื่อเสียงเรียงนามอย่างไงบ้างนะครับผมอ่าเริ่มจากคนแรกเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ อีฟอรวรรณสี่สาวซนแซบค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ น้องเหมียวคุณอาทานสี่สาวซนแซ่บค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนุ่นจิราวันสีสาวซนแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแอนนาสี่สาวซนแซ่บค่ะ
สวัสดีครับผมหนูนะ
ออกแล้วออกแล้ว
อ่าวันนี้นะครับก็ได้มาร่วมคอนเสิร์ตการกุศล
ค่ะ
เพื่อช่วยพี่เหลืออ่าช่วยพี่
ช่วยเหลือพี่สมชายใหญ่
ช่วยเหลือ อ่านะครับผมแหมมีพิธีกรช่วยด้วยนะครับ <laughs> นะครับผมอ้าวก่อนอื่นที่อยากจะถามก่อนเลยนะครับว่าอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มแรกหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เป็นอัลบั้มแรกของพวกเราสี่สาวซนแซบนะคะที่เราเราได้มารวมตัวกันที่จริงแล้วอีฟก็จะมีอัลบั้มชุดแรกปลาดุกอุยนะคะ
ใช่
แล้วน้องเหมียวก็มี
ครับผม
บ่นแก้เบื่อค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้เรามีโอกาสได้มาอยู่ค่ายรถไฟดนตรีแล้วเราก็รวมตัวกันนะคะ เป็นอัลบั้มเรยาเรยาสี่สาวซนแซบค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้อยู่ในสังกัดของ
ค่ะ
ของรถไฟดนตรี
ไฟดนตรี
อ่าตอนนี้มีซิงเกิลไหนปล่อยมาบ้างแล้วครับ
ค่ะ ก็มีเรยะเรยานะคะปล่อยแล้ว แล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้นเลิกอายให้จุ๊บทีขาเต้นข้างโต๊ะ
อ่า อ่า
ขอบคุณเจ้านายห้าซิงเกิลแล้ว
คืออยากจะบอกว่าในอัลบั้มเนี่ยคือปล่อยทยอยปล่อยออกมาคือครบทุกเพลงในอัลบั้มแต่ว่าคือมีเพลงที่ติดชาร์ต
ใช่ค่ะ
อ่า
อยู่แบบเกือบทุกเพลงในอัลบั้มด้วยนะคะเพลงนี้ก็คือว่าเราก็เลยอาจจะมีแบบของขวัญพิเศษเป็นอัลบั้มต่อไปตามมานะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
คะจะสนุกสนานเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
แล้ว คือที่ที่มาร่วมงานของพี่สมชายอย่างนี้ทราบข่าวจากทางไหนบ้างครับ
ก็โดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าพี่สมชายใหญ่เนี่ยอยู่สังกัดค่ายรถไฟดนตรีอยู่แล้ว
ใช
ครับผม
นะคะแล้วพวกเราเนี่ยก็คือแบบว่าเหมือนกับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆเนอะสี่สาวเนี่ยแหละ
่ค่ะ
มาส่งมอบกำลังใจให้กับพี่สมชายใหญ่ให้หายเร็วๆแล้วก็
ครับผม ฮะ
ให้ลุกขึ้นมาร้องเพลงเพราะๆให้พวกเราได้ฟังกันเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยพี่สมชายใหญ่ก็ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดไป ชื่อเพลงว่าลิ้นไม่มีกระดูกนะคะ ยังไงก็
ค่ะ
ขอฝากเพลงของพี่ๆเขาด้วยละกันเนาะ
ใช
ครับผม่ ให้อ่าสี่สาวเนี่ยนะครับฝากอะไรถึงพี่สมชายใหญ่นิดนึงครับ
ค่ะ ก็ยังไงนะพวกเราสี่สาวนะคะ ก็ขอเชิญชวนให้กับแฟนเพลงทุกท่านนะคะ ก็ให้มาร่วมให้กำลังใจกันและกัน ส่งกำลังใจคนละเล็กคนละน้อยเท่านั้นแหละค่ะ พี่เขาก็รับรู้ได้นะ อีฟคิดว่ามันเป็นอะไรที่ชื่นใจแล้วทำให้เราเนี่ยมีกำลังที่จะก้าวต่อไป
ใช่แล้วก็สำหรับวันนี้ใครที่ไม่ได้มาร่วมงาน
ค่ะ
ครับผม
ติดตามข่าวสื่อต่างๆ เวลาเห็นว่าเออศิลปินในดวงใจเราพี่สมชายใหญ่กำลังเกิดแบบประสบอุบัติเหตุ
ฮะ ครับ
แบบนี้ก็คือมีเงินก็แบบช่วยเงินช่วย
ค่ะ
ครับผม
เหลือมานะคะ แต่ว่าใครที่ไม่มีเงินไม่มีแรงก็ช่วยส่งกำลังใจมาให้
ใช่ ใช่แล้วค่
ค่ะ
ครับผม
ะ
ค่ะสำหรับน้องนุ่นนะคะก็จะขอฝากเกี่ยวกับเอ่อการเดินทางนะคะบนใช้รถใช้ถนนอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ให้ระมัดระวังนะคะก็ให้เอ่ออยากจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุเหมือนพี่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะสำหรับน้องแอนนานะคะ ก็ขอให้พี่สมใจใหญ่เนี่ยแข็งแรงเร็วๆแล้วกันเนาะแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าอาการจะดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ขอให้อาการดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วกันก็แล้วก็ผ่าตัดได้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะสามคำฮะโดนๆฝากถึงพี่สมชายใหญ่ครับ
ค่ะ สู้สู้สู้ค่ะ
สู้สู้สู้นะครับ
อ่า
ค่ะ แล้วก็น้องเหมียวนะคะก็อยากบอกว่า อยากบอกว่า อยากให้อยากพี่ปลอดภัยดีกว่า
พี่ปลอดภัยนะครับ
ใช่
Love you ค่ะ
Love you ค่ะ
สู้สุดใจ
สู้สุดใจรักนะคะ <laughs> ครับผมอ่ะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับสี่สาว
เช่นกันค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่โตค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผ ม สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะจ้าจ๋าอยู่กับพี่บอยรถไฟดนตรีนั่นเองนะคะ เคยเจอพี่บอยในจอ วันนี้มายืนใกล้ชิดอะตื่นเต้นตื่นเต้น
ว้าว อากาศรู้สึกตั้งแต่ร้อนกลายเป็นหนาวเลยนะเนี่ยนะแหม
<laughs> วันนี้นะคะมาร่วมงานของพี่สมชายใหญ่นั่นเอง
อืม ครับ
ถามพี่บอยก่อนถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้
การจัดงานครั้งนี้ก็อย่างน้อยส่วนหนึ่งนั่นแหละครับคือคนที่ประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงบ้านเรา
ค่ะ
และสมชายใหญ่เป็นคนดี
ค่ะ
สาเหตุที่เราจัดงานให้เพราะว่าเป็นคนดี
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะบอกให้ศิลปินหลายๆคนหรือว่าเยาวชนเป็นคนดีถ้าการเป็นคนดีเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่ามีปัญหากับชีวิตทุกคนยินดีที่จะมาช่วย
ค่ะ
สมชายใหญ่เวลาไปร้องเพลงที่ไหนบางทีไม่ได้ค่าตัวนะครับ
จริงปะ
ถูกโกงถูกไม่จ่ายตังค์บ้างแต่เขาก็ไม่เคยปิดปากบ่นและไม่เคยมาฟ้องร้องสื่อเป็นคนที่แบบเป็นคนที่แบบอะไรก็ได้อ่ะ
ค่ะ
อ่าจนมาวันนี้เขาประสบอุบัติเหตุเนี่ยก็คือกะโหลกศีรษะร้าวต้องเปิดกะโหลกศีรษะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วกะโหลกศีรษะเนี่ยจะต้องผ่าตัดอีกทีนึงเพื่อเอากะโหลกเทียมไปปิดซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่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 ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
ยังก็ก็พอคุยพอรู้เรื่อง
ค่ะ ตอนนี้อาการล่าสุดของพี่สมชายใหญ่เป็นไงบ้าง
ถ้าล่าสุดก็พอทักได้แต่ยังเอ๋ออยู่
ยังเอ๋ออยู่คือคืออาการ
อาจจะเห็นหน้าจ้าจ๋าแบบ
คืออาจจะ
ส วัสดี
อ๋อ จะเป็นอาการแบบนี้
เอ่ออาอะไรอย่างนี้อยู่นะฮะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดไปนะ
เดี๋ยวจะติดไปนะนะครับแล้ววันนี้ที่เรามาจัดที่ร้านของเพลงหนึ่งเนี่ยมันก็มีสาเหตุหนึ่งนะครับเพราะว่า
ค่ะ อ่าทำไมต้องเป็นที่นี่
สาเหตุที่นี่ก็คือว่าเจ้าของร้านกับผมเนี่ยสนิทกันมาก
ส่วนตัวนี่นา
ประมาณสิบห้าปีได้แล้วนะฮะมีอะไรเราก็จะโทรคุยกันอยู่ตลอด
ค่ะ
คือบางทีเราจะจัดอยู่ตามในเมืองเนี่ยมันบางครั้งเนี่ยคนด้านนอกที่เขาเสพเพลงดนตรีแบบเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยมีโอกาสเข้าไปในเมือง
ค่ะ ใช่
เราก็เลยมาจัดชานรอบเมืองดีกว่าจริงๆแล้วเจ้าของร้านอยากให้ไปจัดนู่นอยุธยาด้วยซ้ำแต่ทีนี้คือเขาบอกว่าศิลปินไปกี่คนไม่เป็นไรแต่ขอให้ยอดรายได้ให้มันเยอะมากเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเราขายบัตรหนึ่งร้อยบาทเราก็กลัวแฟนคลับจะบอกว่าแพง
ไกลไปไหมอ่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ตัดสินใจว่าห้าสิบบาทมันก็จะน้อยไปโอ้โหเมื่อไหร่จะเก็บให้สมชายใหญ่ได้ก็เลยขอหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
อืมแต่การจัดงานในวันนี้ต้องขอบคุณศิลปินหลายคนที่มากันนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์สุชาวดี
ค่ะ
ปาบุษกรเบียร์วรวุฒิสนอัมพันธ์แล้วก็โอ้โหนี่ต้องให้พี่เปิดรายชื่อไหมเนี่ย
นี่เนี่ยเดี๋ยวดูเป็นโพลแบบว่ายาวมากเลยนะคะ
โอ้โหเพียวเพียวโจสูงเนินสุไสงามรณลันแน่พร้อมรักจักรพลเชษฐ์ศิริพันธ์กุ๊กไก่พนิพาบอยร้อยเอ็ดชัยมหาชน
ตีสี่จะพอหรือเปล่าเหรอวันนี้
ตีสี่พอไหมเนี่ยวงการเกงเล่นไปแล้วนะครับฟุตบาทชีโอตั๊กแตนชลดาอ้อยกระท้อนหนูมิเตอร์โอ้โหเยอะมากลื่นฤดีอะไรมันๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ อ่าเดี๋ยวรอเจาะคิวอยู่ ค่ะ อันนี้คือศิลปินที่ร่วมใจกันมาช่วยเหลือ
ครับแล้วก็อยากฝากขอบคุณไปถึงแฟนคลับของไทยชโยด้วยนะครับที่ร่วมกันบริจาคเงินแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็นักข่าวทุกท่านที่ช่วยกันกระจายข่าว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แหละครับคือน้ำใจของคนมวลชนด้วยกัน ครับ
เป็นสิ่งที่เอ่อเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกแบบตื้นตันเห็นคนช่วยเหลือกันโดยเฉพาะคนในวงการด้วยกัน
ใช่ฮะ อ่า อ่านี่เห็นไหมแป๊บๆอีฟุตบาทกำลังพี่อีทครับพี่อีทเชิญนิดนะ
พี่สวัสดีค่ะ
อ่าน้องปิ๊กน้องเปียวเชิญนิดนึงครับ
น้องปิ๊กน้องเปียวสวัสดีค่ะมาแล้วมาแล
เห็นไหมนี่กำลังกำลังจะขึ้นเวทีพอ้ดีเลยนะฮะอ่า
วนะคะนะคะวันนี้วันนี้ขอบคุณพี่บอยด้วยนะ
ใช่จัดงานในวันนี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
งาน
ก็ได้เรียนเชิญครอบครัวฟุตบาทมาด้วย
ไหนละกล้องอยู่ไหน
ก็อยู่นี่
นี่
เอา
หากล้องไม่เจอ
ไฟไฟ
เห็นแต่ไฟ
นี่อ่า
ครับ ดีใจครับผมวันนี้
ค่ะ
เจอเพื่อนๆที่เป็นทั้งลูกทุ่งและเป็นเพื่อชีวิตนะ มันไม่ทอดทิ้งกันนะผมมันมันเหมือนเหมือนเป็นหลักประกันชนิดหนึ่งที่พวกเราไม่ใช่ศิลปินแห่งชาติหรือว่าไม่ใช่ข้าราชการหรือว่าเป็นคนที่ได้บำเหน็จบำนาญจากอะไรพวก
ค่ะ
ใช่
เราได้บำเหน็จบำนาญจากแฟนเพลง
น้ำพักน้ำแรงของแฟนเพลง
จาก จากเพื่อนพ้องศิลปิน
<laughs> ครับ
นะฮะที่มาช่วยกันนะฮะขอให้สมชายใหญ่นิ้วงอกเหมือนหางจิ้งจกกลับมานะครับผม
อ่าตัดนี้ไปด้วยนะฮะอ่าน้องปิ๊กน้องเปียวนิดหน่อยฮะ
ทางนี้ด้วยฝากถึง ฝากถึงพี่สมชายใหญ่หน่อย
ค่ะก็คือเราสองคนนะคะมางานในวันนี้มามาให้กำลังใจคุณอาสมชายใหญ่จริงๆเพราะเราเราได้ข่าวแล้วเรารู้สึก
ค่ะ
สะเทือนใจมากเพราะว่าเพราะว่าด้วยความที่เราก็เป็นนักดนตรีแล้วเราต้อง
สะเทือนใจ
นิ้วละมัน
นิ้วเราต้องถูกตัดไปเนี่ยเป็น
เกิดขึ้นกับใครไม่มีใคร
โอ้โห
เศร้าเนาะ
ที่จะอืมไม่อยากให้เรา
ใช่ค่ะ
รับความรู้สึกเลวร้ายอันนี้คนเดียว อยากจะเป็นส่วนกำลังใจเล็ก ๆ ที่มาช่วยกัน อยากให้นะสมชายใหญ่รู้ว่าพวกเราไม่ทอดทิ้งกันนะคะ
ค่ะ
จ้าจ๋าขอสามคำสำหรับพี่สมชายใหญ่ในวันนี้ด้วย
เอาอะไรดี
เอาเอาอะไรดี
เออ
หายไวๆไหม
เออหายไวๆแล้วกัน
หายไวๆอ่ะ
ไม่เอาเหมือนกันนะ
หายมาม่าก็แล้วกันนะ
อะไรอย่าง
หายยำยำ
ค่ะ
มาครบเลยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ
ต้องต้องสุขสมบูรณ์นะฮะอ่านอก
อ่า
เอานะ
เหนือจากนอกเหนือจากจะไปเล่นโชโลระดับโลกแล้วนะครับยังเจียดเวลามาช่วยเหลือสมชายใหญ่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถือได้ว่าน้องสองคนนี้เป็นคนที่น้ำใจกุศลเหลือเกิน
ค่ะทั้ง
ครับ
พวกเรา
ครอบครัวเลย
พวกเราเท่าเทียมกันเท่าเท่าเทียมกัน
ครับผม ได้เลยครับขอบ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งพี่บอยแล้วก็ฟุตบาททริโอค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณไทยชโยมากเลยครับ
ศิลปินในดวงใจอีกหนึ่งท่านโอ้วันนี้เนี่ยมาแล้วคุ้มจริงๆเลยนะคะเจอศิลปินในดวงใจเยอะแยะมากมายแล้วก็สาวสวยท่านนี้นะคะพี่อ้อยกระทอนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พี่อ้อยมีงานเพลงใหม่ๆมาให้เราฟังบ้างบ้าง
อัลบั้มชุดใหม่ตอนนี้กำลังทำอยู่ค่ะค่ะ
จ้า ร่วมงานกับค่ายไหนเอ่ย
ตอนนี้ไปอยู่อาสยามค่ะ
ว้าว
ค่ะ อยู่อาสยามค่ะ
อีกนานแค่ไหนถึงจะได้ฟังเพลง
จริงๆแล้วอาสยามเมื่อสองปีที่แล้วได้ออกไปแล้วหนึ่งชุดนะ แต่ก็แต่ก็ตอนนี้ก็ทำงานหลายอย่างอยู่ในอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
อาร์ เอส ด้วยเป็นดีเจรายการสบายดีเรดิโอที่
ค่ะ
แปดสิบแปดจุดห้า ด้วย
อ้า
ค่ะก็ทำสองอย่างแล้วก็ในบทบาทของศิลปินก็เร็วๆนี้คงได้ฟังกันค่ะ
ว ค่ะ แล้ววันนี้มาร่วมงานครั้งแรกที่ทราบข่าวของพี่สมชายใหญ่พี่อ้อยรู้สึก
ตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าเพราะว่าล่าสุดไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันที่เพชรบูรณ์มา
ค่ะ
แล้วก็ยังยังร้องเพลงด้วยกันอยู่เลยแล้วพอรู้ว่าสมชายใหญ่เกิดอุบัติเหตุนะตอนแรกก็ ก็ถามก่อนเลยว่าเป็นอะไรมากเปล่าเพราะว่าเพราะว่าเป็นห่วงไงพอดีทางทางประชาสัมพันธ์ของรถไฟดนตรีบอกว่าก็ก็เกี่ยวกับสมอง
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เลยแบบคือใจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าผ่าตัดสมองมันเรื่องใหญ่เนาะ
ค่ะ
แล้วพอพอสักพักหนึ่งก็โทรมาแจ้งอีกทีหนึ่งว่าน้องเขาฟื้นแล้วนะเราก็โล่งอกไปทีว่าเออไม่ไม่เป็นไรมากแต่ว่าก็ต้องค่อยๆฟื้นตัวเพราะว่าสมองนี่มันมันมันเป็นอวัยวะสำคัญอย่างหนึ่งของร่างกายเหมือนกันนะคะก็ก็ต้องส่งกำลังใจช่วยน้องแล้ววันนี้ก็มาช่วย
แต่ว่า แต่ว่าพี่อ้อยยังไม่มียังไม่มีโอกาสได้ไปเข้าไปเยี่ยม
ยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมค่ะแต่ว่าแต่รู้ข่าวก็พอน้องเขาบอกว่าวันนี้จะจะหาเงินรายได้ให้กับสมชายใหญ่ก็ก็บอกเขาเลยว่าโอเค
ค่ะ มาเลย
มาให้มาให้
วันนี้เตรียมมากี่เพลงเอ่ย
เอ่อน่าจะสักสามสี่เพลงนะเพราะว่าศิลปินที่มาช่วยเนี่ยดูหูเป็นไง
ค่อนข้างเยอะมาก
เต็มเลยเนี่ยเวลาเวลา
ค่ะ
ศิลปินตัวเล็กๆอ่ะบางบางทีแบบเล่นคอนเสิร์ตแล้วแบบต้องเอามาเลี้ยงดูครอบครัวใช่ไหมแล้วเงินเก็บไม่มีอย่างเงี้ยเวลาเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องดูแลกันเราอยู่ในอยู่ในเหมือนเหมือนเหมือนเป็นพี่น้องกันเหมือนเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าเหมือนอยู่บ้านหลังเดียวกันเงี้ยเวลาเกิดอะไรขึ้นพี่ก็อยู่รถไฟดนตรีมาก่อนเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนพี่น้องอะไรที่เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเราก็อยากจะเข้ามาช่วยเหลือ
ค่ะให้พี่อ้อยกระทอนนะคะฝากอะไรถึงพี่สมชายใหญ่หน่อย
ค่ะ สมชายใหญ่ ค่อยๆเด้อค่อยๆฟื้นตัวเด้อไม่ต้องรีบร้อนเราก็ยังรอรอกันอยู่เพราะว่ายังไงเธอเป็นนักร้องเธอก็ยังเป็นนักร้องอยู่วันยังค่ำแหละขอให้หายเร็วๆเด้อ
จ้าพี่อ้อยร้องเพลงของพี่สมชายใหญ่ได้ไหมเอ่ย
ค่ะ เอ่อเพลงเดี๋ยวนะ
สักนิดสัก
มันจะเพลง อ่ะเพลงเรียกรวมๆมันขึ้นไงนะ
เพียงแค่คำคำหนึ่งใช่ไหมพี่นะเพียงแค่คำคำหนึ่ง
เพียงแค่คำคำหนึ่งที่เธอ
นั้นพูด
นั้นพูดออกมาไม่ใช่เป็นแค่สัญญาจากหัวใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมประมาณเนี้ย
ประมาณนี้
เออพี่คือพี่เปิดเพลงเขาอยู่ตลอดนะแต่ว่าเสียงมันร้องเพลงเรียนแบบยากมากเลย <laughs> เออ
นั่นสิ ฮุกได้มาฮุกได้มา
อ่ะ
ก็รู้ทั้งรู้ ว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แล้วนะคะอ่ะขอให้พี่อ้อยฝากสามคำสำหรับพี่สมชายใหญ่หน่อยดีกว่าขอสามคำ ยืนยืน
รักและเป็นห่วง
รักเป็นห่วง
รักและเป็นห่วง
รักและเป็นห่วงโอเควันนี้ขอบคุณพี่อ้อยกระทามากๆค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราอยู่กับหนึ่งศิลปินนะคะที่มาร่วม่งานในวันนี้นั่นเองนะคะ
อ๋อ ใช กับพี่สุไสงามนั่นเองนะครับ
เย้สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของบทเพลงหมาเดือนเก้านั่นเอง
อ่า
ครับ
ขึ้นเวทีไปแล้วเรียบร้อยด้วย
ขึ้นไปแล้วครับครับ
ครับผม
มีแอบน้อยใจนิดนึงนะว่าใช่ซิมาสัมภาษณ์คนสุดท้ายก็คนมันไม่ดัง
อ่า
<laughs> แซวเล่นแซวเล่น
จะบอก จะบอกให้ว่าตามหาพี่สุนานมาก
ครับผมครับครับ
ใช่ครับหาตัวยากมากครับ
เนี่ยยังยังรู้สึกว่า
ที่ไหนได้มาอยู่ตรงนี้นี่เอง
อ่าซุ่มซุ่มอยู่หลบหลบหลบมุม
ที่ไหน หลบมุมอยู่นั่นเองนะคะร้องไปกี่เพลงแล้วเอ่ย
ครับ ก็วันนี้ก็ร้องไปเพลงหนึ่งนะครับเพลงหมาเดือนเก้านะครับตอนแรกว่าจะร้องสองเพลง
ค่ะ
ก็ครับศิลปินมาเยอะวันนี้มันเยอะแล้วก็พยายามเฉลี่ยเวลาแล้วก็จะกระจายเวลาให้ร้องกันทุกคนก็
ใช่เยอะมาก ค่ะ
ก็ก็ร้องไปแล้วนะครับ
ค่ะ ครั้งแรกที่ทราบข่าวของพี่สมชายใหญ่
ผมบอกจริงๆนะครับว่าผมสนิทกับพี่สมชายใหญ่ก็พอสมควรนะถือว่าถือว่าผมเป็นรุ่นน้องแล้วกันแต่แต่เรารู้จักกันมานานก็เจอกันบ่อยพอทราบข่าวนี่ผมตกใจมากเลยนะผมเห็นข่าวใน
ค่ะ
เฟซบุ๊ก
ค่ะ
อืม
รถไฟดนตรีเขาลงมาผมตกใจมากเลยผม ผมเพิ่งรู้ข่าวได้ไงเนี่ยว่า แล้วผมก็ พยายามติดต่อไปหาแฟนเขาแล้วก็พยายามถามอาการต่างๆนาว่าเป็นอะไรบ้าง ล่าสุดผมได้คุยกับแฟนพี่สมชายใหญ่ก็อาการดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็ ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มาพักพักฟื้นแล้วก็ทำกายภาพบำบัด พี่สมชาย พี่สมชายใหญ่เรานี่ฟื้นตัวได้เร็วมากนะผมจะบอกให้ว่า
ใช่
ตอนนี้เดินได้แล้วอาอาการล่าสุดที่ผมดูนะเดินได้แล้วก็พูดคุยรู้เรื่องนะแล้วก็เรามีกำลังใจจากพี่ๆน้องๆเนี่ยส่งมาให้ตลอดเราก็ดีใจมากเลยว่ามีคนรักสมชายใหญ่เยอะมากวันนี้แล้วมา
เยอะมาก
ครับผม
ร่วมงานกันเยอะแยะเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่าฝากอะไรถึงพี่สมชายใหญ่ค่ะ
อ่า
แน่นอนครับในในความที่เราเป็นมิตรภาพแล้วก็รู้จักกันมานานตั้งแต่อยู่รถไฟดนตรีนี่ผมถือว่าเป็นพี่ชายที่น่ารักมากพี่สมชายใหญ่เป็นผู้ผู้ชายที่มีเสน่ห์แล้วก็น่ารักแล้วก็รู้จักกันมานาน มันมี <coughs> ความรู้สึกบางอย่างแล้วก็ผมอยากจะบอกพี่สมชายว่าสมชายใหญ่ว่าผมจะเป็นกำลังใจให้พี่ตลอดแล้วก็มีอะไรเราเราเราเนี้ยนะเราจะช่วยกันตลอด
ครับผม
นะฮะในการหารายได้ต่างๆนานาแล้วก็ช่วยกัน ขอให้แฟนเพลงพี่สมชายใหญ่นะเป็นกำลังใจให้กับพี่สมชายใหญ่แล้วก็ให้กลับมาร้องเพลงเหมือนเดิม
ครับ
พี่สมชายใหญ่จะกลับมาใหญ่เหมือนเดิมแล้วก็มั่นคงเหมือนเดิม
จ้ะ
นะเราจะเป็นเราจะเป็นกำลังใจให้พี่สมชายใหญ่ตลอดไปครับ
ไหนๆก็บอกว่าสนิทกันเป็นการ
ใช่
ครับ
ส่วนตัวแล้ว
อ่า
สักท่อนหนึ่งเพลงของพี่สมชายใหญ่
เพลงเพลงแน่
ค่ะพี่สุชัดๆเลยพี่สุบอก
เพลงสมชายใหญ่หลักๆหลักๆก็น่าจะ
เล่ลม
เล่น
เล่ลมลวง
ลวง
ลวง
แล้วก็เพลงปู่ชิวนะ
ครับผม
ผมชอบเพลงเล่ลมลวงนะ
ขอเล่นลวงๆสักนิดนึง
ตอนตอนนะ ก็ในในเวอร์ชันของผมก็น่าจะเป็น เพียงแค่คำคำหนึ่งที่เธอนั้นพูดออกมา แต่คงไม่ใช่สัญญาจากหัวใจ เพียงแค่คำคำเดียวที่เธอพูดบอกใครใคร หลอกให้ฉันตายใจ ตลอดมา ก็รู้ทั้งรู้ว่าเธอนั้นไม่จริงใจอ้าวมานี่แหละครับ
อ้าวโหสุดยอดมากเลย
นี่ยังถือว่าร้องได้นะถือว่ารอดตัว
<laughs>
พี่สุบอกว่าค่ะพี่ชัดๆขอสามคำสำหรับพี่สมชายใหญ่
อ่า สามคำแบบว่าจี๊ดจี๊ดเลยฮะพี่
สำหรับพี่สมชายใหญ่นี่มีสามคำหนักๆนะ
ครับผม
ที่ผม ผมคิดว่าน่าจะเหมาะสมกับพี่สมชาย
โอ้โหสุดยอดมากเลยฮะ
ยังครับ
จัดมาเลย
<laughs>
ว่าณเวลานี้สิ่งที่ ผมอยากจะบอกพี่สมชายใหญ่นะ
ครับ
ผมอยากจะบอกว่า คำสามคำสั้นๆคือ สู้สู้ สู้สามคำ
โอเค
สู้
แล้วพี่สมชายใหญ่ของเราจะกลับมาเหมือนเดิมครับ ชัดเจนเลยครับ
และนี่คือสุไซงามนั่นเองขอบคุณ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครั
ครับครับสวัสดีครับ
เอาละครับตอนนี้พี่เจโก้ฮะก็มาอยู่กับกลุ่มศิลปินล็อกนะฮะลื่นปื๊ดนะฮะ
ลื่นเลยดี
อ่าไม่ใช่ลื่นปื๊ดใช่ไหมอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวแนะนำตัวกันนิดนึงนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเบียร์ลื่นฤดีครับมือกีตาร์ครับ
อ่า
สวัสดีครับผมต้นร้องนำครับ
สวัสดีครับผมก๊อฟมือกลองครับ
หาเบสครับ
สวัสดีครับผมพี่เจโก้ตัวประกอบครับ <laughs> เอาวันนี้ก็ได้มาร่วมคอนเสิร์ตการกุศลนะฮะเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่สมชายใหญ่ นะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ่อวันนี้รู้สึกดีใจมากครับมาเจอพี่ๆน้องๆศิลปินหลากหลายเลยแล้วก็ได้ได้ทำบุญร่วมกันรู้สึกมีความสุขวันนี้ตอนนี้ happy มากครับ
ครับผม พี่ต้นครับ
ก็ เพื่อนมนุษย์เนาะเวลาเอ่อเกิดอะไรขึ้นก็ช่วยกันแบบนี้จะดีนะครับวันนี้มีหลายๆศิลปินที่มามามาขึ้นแล้วก็มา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 ช่วยนะฮะครับผมก็ขอบคุณแทนพี่สมชายใหญ่ด้วยแล้วกันเนาะครับผม
ก็รู้สึกอิ่มบุญครับวันนี้ ก็ ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
ไม่ต้องกินเลยนะ
เดี๋ยวเลิกแล้วค่อยกินครับ
ครับรู้สึกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งครับแล้วก็ได้ทำการกุศลในครั้งนี้ ขอบคุณครับ
เอามากินด้วยครับ แล้วทราบข่าวที่พี่สมชายประสบอุบัติเหตุในทางไหนครับ
เอ่อรู้จักที่บริษัทเลยครับวันนั้นกำลังเข้าที่บริษัทรถไฟดนตรีแล้วก็ได้ทราบข่าวจากพี่ๆทีมงานก็เลยแบบ คือตอนนั้นตกใจอยู่แล้วเพราะเราเป็นเรารู้จักพี่สมชายใหญ่มาตั้งด้วยเพลงของเขาตั้งนานแล้ว แล้วพออยู่ค่ายเดียวกันก็เลยแบบโอ้ตกใจพอพี่บอกจะมีคอนเสิร์ตช่วยเหลือนี่เราเต็มที่กันเลยครับ
ครับ วันนี้ก็อยากจะให้ฝากอะไรถึงความรู้สึกถึงพี่สมชายใหญ่นิดนึงครับ
ก็ อยากให้หายไวๆนะครับแล้วก็กลับมาร้องเพลงแล้วก็มาเขียนเพลงให้ คนที่ชื่นชอบแฟนคลับแล้วรวมทั้งพวกเราด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ฟื้นตัวเร็วมากๆแล้วก็อาการดีขึ้นตามลำดับนะฮะ ก็อยากจะฝากพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆประชาชนทั่วไปด้วยนะครับเวลา ขับรถขับลาหรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนนะครับความประมาทเพียงเสี้ยววินาทีนะครับมันทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ ผลเสียที่จะตามมามันมหาศาลจริงๆนะครับเพียงแค่เรา กลับไปมองสารสารตั้งต้นที่มันก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนะฮะ พินิจพิจารณาตรงนั้นสักนิดหนึ่งแล้วเนาะระวังระวังด้วยแล้วกันนะครับผม
อย่างเช่นเมาไม่ขับใช่ไหมพี่
อืมอืมสุดยอดเลย
เมาไม่ขับเพราะว่าจะทำให้ความสามารถในการดื่มเหล้าลดลง ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ยังยัง
เอาเป็นว่าให้พี่กลุ่มศิลปินวงลื่นฤดีเนี่ยฮะฝากอะไรสามคำจี๊ดๆถึงพี่สามพี่สมชายใหญ่ครับผม
สู้สู้สู้พี่
ครับผม พี่ต้นครับอ่ะสามคำนะพี่โอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะเหรอฮะ
อืม หายไวๆนะหาย
หายไวๆนะครับ
ไวๆนะครับ เอามา
มาม่าไม่เอานะครับ
ผมก็ต้องรีบกลับมาครับ
รีบกลับมา
สู้นะครับ
สู้นะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับกลุ่มศิลปินลื่นฤดีครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห ผมหาตั้งนานคุณไปไหนนี่ครับ
ไปหลั่นล้าอยู่ข้างในโอ้ยมันมากๆเลย สนุกมา
ครับผม
ก
โอ้โหวันนี้ศิลปินเยอะมาก
ใช่แล้วนะคะ
ไม่เยอะธรรมดานะเยอะเบอร์ครับผม
เยอะอะ
เยอะมากฮะ
คุณน่ะเยอะ
เอาเลย
วันนี้นะคะเราเก็บบรรยากาศนะคะของเออการที่ศิลปินหลาย
ครับผม
ๆ ท่านนะคะมาร่วมใจร่วมตัวกันนะคะร้องเพลงเพื่อที่จะหารายได้นะคะในการไปช่วยเหลือพี่สมชายใหญ่นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วฮะ ครับ อ่า
สัมภาษณ์ศิลปินที่ที่มีใจดีอ่ะใจ
ใช่ฮะวันนี้มาแบบว่าไร้สังกัดไร้ค่ายฮะ
อืมแต่เนี่ยไร้สาระ
เหมือน นะฮะสาระมีอยู่นิดนึงนะฮะแต่เปี่ยมด้วยคุณภาพล้วนๆอ่า
นิดนึง อ๋อล้วนๆนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับบรรยากาศของ
ครับผม
งานในวันนี้เนี่ยนะคะ
โอ้โหเสด็จเสดวมากเลยฮะ ใช่แล้วครับจัดเต็มจัดหนักวันนี้รายการของเรา
จริงๆแล้ว ข้างในเนี่ยนะคะ ยังมีศิลปินที่รอที่จะขึ้นเวทีอีกเยอะเลยอีกเพียบๆเลยทีเดียว
ใช่ครับผม อ่า
แต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดละ
หมดแล้วเหรอ
มันน้อยมากมันน้อยมาก
โอ้โหกำลังแบบกำลังจะล้านลาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราไปล้านลาต่อข้างในนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ
อ่า
เราส่งคุณผู้ชมกับภาพบรรยากาศเท่านี้ก่อน
ครับผม
พี่อ้อยพี่อ้อยไปดูพี่อ้อยก่อนนะ
ครับผม
นะวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับว้าว
ขอบคุณรถไฟดนตรีด้วยนะคะ
บ๊ายบายฮะว้าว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 
มาแล้วครับ รถสนุกกันนะครับจะได้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ อ่ะ เริ่มเพลงแรกกันแล้วกันครับจากเอาเร็วครับเริ่มครับกับเกมกันซาเชื่อเราไม่กันมาอะไรไปเลยพี่น้องเอ้ยสาวเอ้ย กางเกงสีจำเป็นที่คุณทุกคนมันจะใส่กันเจอบอดี้ทุกอย่างเสียอย่างเดียวไม่ใช่ความฉันกางเกงสีจำเป็นที่คุณทุกคนใช้นุ่งกันเจอบอดี้ทุกอย่างเสียอย่างเดียวไม่ใช่ความฉันกางเกงกางเกงกางเกง บอกหน่อยได้ไหมเธอต้องการอะไรบอกหน่อยได้ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนคู่ใจ จะติดตามเธอไปทุกแห่ง ทุกคนก็เพียงเธอรักฉัน กางเกงสีจำเป็นที่คุณทุกคนมันจะใส่กันเจอบอดี้ทุกอย่างเสียอย่างเดียวไม่ใช่ความฉันกางเกงสีจำเป็นที่คุณทุกคนมันใช้นุ่งกันเจอบอดี้ทุกอย่างเสียอย่างเดียวไม่ใช่ความฉันกางเกงกางเกงกางเกง ถ้าเธอเบื่อขึ้นมา ก็กรุณา กรุณาโทรศัพท์อย่าทอดทิ้งก็ฉันยังมีความหมายอยู่ ถ้าเธอทอดทิ้งไม่ทอดทิ้งฉัน